ปลายนิ้วก้อยแตะที่ปุ่มหัวตะขาบวาดมาชิดกระดูกเอวข้อที่ห้า ห้าสิบปอนด์ห่างจากตัวคนไข้หนึ่งฝ่ามือ แนวเส้นที่หนึ่งขึ้นห้าสิบปอนด์ ห่างจากตัวคนไข้หนึ่งฝ่ามือ ขึ้นห้าสิบปอนด์ถึงกระดูกคอข้อที่เจ็ด กระดูกคอข้อที่เจ็ดก็คือเวลาที่เราก้มดูเห็นมือออกมานะคะเสร็จแล้วเจ็ดสิบปอนด์ถอยออกอีกหนึ่งฝ่ามือน้ำหนักตัวมากขึ้น นวดพื้นฐานหลังขึ้นห้าสิบลงเจ็ดสิบ ต่อไปนวดพื้นฐานขาด้านนอก จุดที่หนึ่งนิ้วโป้งคู่คว่ำ นิ้วชี้วางไว้ร่องขาพับ จุดที่หนึ่ง กด หน่วงเน้นนิ่ง
แสดงว่าสิบสาม ใช่
จุดที่สองนิ้วโป้งคู่หงาย กดร่องขาพับนะคะ หน่วงเน้นนิ่ง จุดที่สาม เฉียงสี่สิบห้าองศาใต้ก้นย้อย นิ้วชี้ร่องขาพับนิ้วโป้งคู่คว่ำจุดที่สาม กด หน่วงเน้นนิ่ง ปล่อย ต่อไปนวดพื้นฐานขา ท่อนบนนิ้วเดียวคว่ำ ขาท่อนล่างผลักขา ห่างจากใต้ข้อพับเข่าหนึ่งฝ่ามือ นิ้วโป้งคู่หงาย ต่อไปนวดพื้นฐานขาด้านใน ห่างจากใต้ก้นย้อยขาด้านในสองนิ้วมือ นิ้วโป้งคู่หงาย น่วงเน้นนิ่ง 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 กดไล่เลียงไปเรื่อยๆจนถึงเหนือหัวเข่า นิ้วเดียวคว่ำใต้ข้อพับเข่า นิ้วเดียวชี้ขึ้นกดล่องสันหน้าแข้งขาท่อนล่าง